โนอิตายสัพพปานินังบริตวาบารมีสัพพะโนสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัต นะโมตุเตติหรันตยันโตโพธิยามเรสักยานันนันติวันตโนเอวันตวังวิจโย ชยาสชยมังเรอปราชิตปารัง ติเจปตมิโภคะเรอภิเสกสัพพพุทธานัง อาบัต
โตปโมทติสุนาคาตังสุ
มังคลังสุภโพตังสุโหติตังสุขโนสุโมโตสสุเยทังรามจาริสมนากินังกายกรรมังวาจากรรมังวทากินัง
ปทากินัง
มโนกรรมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตาเทปทากิเน
ภวตุ
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลัง คันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสตาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสโสติ
ภวันตุเต กันนามกินตาเปสัตตา ลาติติกาทเวนามกินนามัญญโลปัญจเตนินาม
กินเตโส
เวทนาจาตารินาม
กินจตาริอริยสัจจานิปัญจนามกิน
ปัจจุปา
ทานาคันธา
จนามกินจาจาติ
อานิอายตนานิสัตนามกินสัตโพจังคา
อาทนามกินอริย ตังกิโกมะโก
นวนามกินนวสัตตาวา
สา
ทัสนามกินตสังเกอิสมานาคโต
อลา
ติโวจเต
เต อาติมัสมิงกาย
เยเกสาโรม นาคาทันตาตโจมันตนาโรอาติอาติเมจัง
วะกัง
หัตยังยกนังกโรมะกังวิหกังปะปัสสังอันตังอันตคุณังกุศลยังกเรสัมปิตังเสมังโภโภโรหิตังเสโตเมโตอาสวสาเกโรเสงคานิกาลสิกามุตังมาตะเกมาตะโลมันติ
ปฏิตังขาย
โยนิโสเจวรังปฏิเสวามิยาวันเทวเสตัสสะปฏิฆานายอุณหัสสะปฏิฆานายนันสมกสวันตาตปสิเรสมสามวัสสานังปฏิฆานายยาวันเทวหิริโกปินปเตจานนันตาปฏิสังขายโยนิโสเวนตปาตังปฏิเสวามิเนวนวายนมตายนมันนนายนวิโกสนายยาวันเทวหิมาสกายาสนิติยายาปนายวิสุปรติยาพระมจริยานุขายอิติปุรานันจเวทนัง
ปฏิหังคามิน
วันจเวทนันนอุปาเทสามิยตราจเมภเวสเตนวัจนาจมาสวิหารโรจาติปฏิสังขายโยนิโสเสนาสนังปฏิเสวามิยาวันเทวเสตาสปฏิฆานายอุณาสปฏิฆานายตันสมกสวัตตาสปจิรินสปสัมปัสสานาปฏิฆานายยาวันเทวอุตุปริสยวิโนนนังปฏิสังรานารามาทังปฏิสังขายโยนิโสชิลานะปัจจยเมสัจจปเรการังปฏิเสวามิยาวเทวอุปันนานังวยาปานิกานังเวทนานังปฏิกาตายาปยาปัจจปรมัตตายาติ
ยถาปัจจยัง
ภวัตมานันตันตุมาตเมเวตัญญติตัง
เสวรังกตุ
กปุญญโกจะโปกโรนาตุมาตโกนิสัตโตนิเจโวสุญโยสัพ
พานิ
กนัยมานิเจวรานิหติโกจนิยานิมังโกนิกายังปนวาหติวิยติโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมัน ธาตุมัตเมเวตัญญติตังปิณฑปานโตตตุสปุญญโก
จโม
ยโรตาตุมัตตโกนิสาโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังปิณฑปานโตอติโกจนิโยอิมังโพธิกายังวัตวาน ยติโกจนิโยจายติยตาปัจจยังภวัตมานาตาตุมัตเมเวตัญญติตังเสนาสนังตตุปปุญญโกจะโกกโรตาตุมัตตโกนิสาโตนิเจโวสุญโยสัพพานิปนอิมานิเสนาสนานิอติโกจนิยานิมังโกนิกายังวัตวาอติเวยติโกจนิยานิจายันติยตาปัจจยังภวัตมานาตาตุมัตเมเว
ตังยติทัง
กิรานะปัจจยเวสาจะปเรคาโรตตุปปุญญโกจะโกคโรตาตุมัตตโกนิสาโตนิเจโวสุญโยสัพโพปนายังกิรานะปัจจยเวสาจะปเรคาโรอติโกจนิโยอิมังโพธิกายังวัตวาอติวิยติโกจนิโยจายติ
อาจมยา
ปัจจเวกตวายัญเยวรังปริโภตันตังยาวเทวเสตัสสะปฏิฆาตายโอนาสปฏิฆาตายตังสมกสวานาตปฏิเรสปสัมปัสสานาปฏิฆาตายยาวเทวริโกปิณปเตจาตนาตังอาจมยาปัจเวกิตวายโยปิณฑปานโตปริโภโตโสเนวัตวายนามัตายนามัตนายนวิปุสนาย
ยาวเท
วอิมาสกายาสติติยายาปนายวิสุปรติยาพระมจริยาโนกายอิติปุรานันจะเวทนังปฏิหามินวันจะเวทนานาอุปเตสามิยาตราจะเมภเวสติอนวายตาจะปัสวิหารโรจาติอาจมยาปัจเวกิตวายังเสนาสนังปริโภตันตังยาวเทวเสตัสสะปฏิกาตายโอนตัสสะปฏิกาตายตังสมกสวัตตมสิเรสปสัมปัสสานังปฏิกาตายยาว เทวอุตุปริสยวิโนสนังปฏิสานารารามาตาปฏิสมยาปัจเวกตวายโยกิราณปัจจยเปสัจจวเรกาโรปริโภโตโสยาวเทวอุปันนานังวายาปานิกานังเวทนานังปฏิกา นายาปยาปัจจปรมตายาติ
ไตเมภิกขเว
ธัมมาปาปจิเตนะเปนะปัจเวกตาปังกัตเมทัสเมวันทิยามิอาโยภะโตติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกตาปังปรปฏิปาทาเมเจวิกาติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกตาปังอัญโญเมอาคาโกกรณีโยติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังอาจินโกเมอาตาเจระโตนะอุปวัตติติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังอาจินโกมังมุนิสเวนโยสัพพมจาริเสระโตนะอุปวัตติติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปัง
สัพเพหิเม
ปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวนิปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังกัมมัจโกมิกัมมทายาโตกัมมโยเนกัมมปันโตกัมมปฏิสรโนยังกัมมังทะเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตาสทายังโตภเวสามิติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังกตัมโพตาสเมราติทิวาเวมิปทันเตติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังอาจินโกหันสุญญากาเรอภิรมามิติปาปจิเตนะเปนะปัจเวกิตาปังอาจินโกเมโอตริมนุสตัมมาอรมยานันทาสนวิเศโตอนิกโตโสหะปาชิเมกาเลสพระมจาริหิปุตโตนะมังอุปเวสามิติปาปจิเตนะเปนะปัจ
จเวทิตาปัง
อิเมโกภิกขเวตัสธัมมาปาปจิเตนะเพนะปัจเวทิตาปันติ
มุตาภาโคภวติเว
ปโมโตสังฆังกราปโวตังอุปเจวันติโยเมตตานานาโสปฏิยังยังยนปตัญญายินิกเมราชตายโยสัพพะตโพจิโตโหติโยเมตตานานาโสปฏินาจโยราปสังตินาติมันเยนิกาติโยสัพเพอเมเตตระติโยเมตานังกโตปฏิโกโตสักราเนติสมายปฏินันติโตยันตินังโหตโมโหติโยเมตานานาโตปฏิสังกตวาสักโตโหติกโรติสารโววันเกติปโตโหติโยเมตานานาโตปฏิโมจะโกรปเตโกจังวันทโกปฏิวันทนังยโสเกเตจะปะโพติโยเมตานานาโตปฏิอากิยตาปาจรติเทวตายวิโรจติสิริยาอาจหิโตโหติโยเมตานัง
โตปฏิกาโว
ตัสสะปัจจายันติเกเตวุตังวิโรหติวุตานังปรมาสนาติโยเมตานังนโตปฏิตริโตปะปตาโตวาโรคโตปฏิโตนโรจุโตปฏิคัมปฏิโยเมตานันโตปฏิวิโรหโมรสันตานานิโกสมิวมารุโตเมตานามัสหันติโยเมตานันโตปฏิติ
ติวนเย
สวิชโยธัมโมโลเกอนุตตรสัพพสัตหิตาสายสันตวันกันทายเทวเตปริวัติเจราชตันเทมโนเสหิภาวะเกพยาเกนาเกวิเสภูเตอาการมรเนนวาสัพพสมามรณาโมโตธเมตวาการมาริตันตาเสวะ นุภาเวนะโหตุเตโวสุเกสตาโสตเสรันสมาทายธรรมันสุจริตันจเรตัสเสวะอนุภาเวนะโหตุเตโวสุเกสตา หิตันจิตติตังโพชานดารนังวัจนังกรงปเรสันเทศนาสุตวาตัสสะอายุภวัตติ ติ
เวโล
อัปยามาโจเนโกสุเขอัตตานังปริหรามิสาเปสัตตาเวราโหตุปยาปัจจาโหตุเนกา นสุเขอัตตานังปริหารันตุสัพเพสัตตาสัพพโตคาปโมจันตุสัพเพสัตตาสัตตสัมปติโตมาวิกันชันตุสัพเพสัตตากัมมัสกากัมมทายาตากัมมโยนิกัมมพันตุกัมมปฏิสรณายังกัมมังกเรสามิกรยานังวาปาปะกังวาตัสทายาตาภวิสันติ ติ
วันทา
มิเจติยันสัพพันสัพพันธาเนสุปฏิติตันสาเรริกตาจุมหาพุทธิมุตตรูปันสกรันสัตตา
เทว
ตาสันติวิหารวาสิเนตุเรปเรโพธิกเรตหิเต ทาธรรมทาเนนะภวันตุโพธิตาโสเทกรอนเตนวิหารมันตเรเทราชมาจานวราชเวกโวสารามิกาตานมเดวปาสกาคามาจเรสานิขมาจเหสราสปานพุทธาสุกิตาภวันตุเตจราพุชาเยปิยานะสัมภวะสังเตนะยาตาตโวปปานิกานิยานิกันตัมมวรังปเตจะเตจะเปปิโตกาตกรนตุสังขยาทาตุจิรัสตังธัมโมธัมมัตตราจะโบกราสังโฆโหตุสมาโควาทายยายจาเมรากันสัตธัมโมสัพเพมิธัมมจาริโนวุตินสังฆาคุณายังมท เม ริยัง ภเวติเต
มาลสมิง
พระพุทธคุณังบุรพารสมิงพระธรรมเมตังบุรพารสมิงพระสังฆานันตุกโรกปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอคเนรัสมิงพระพุทธคุณังอคเนรัสมิงพระธรรมเมตังอคเนรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพนานาสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุตังเสรัสมิงพระพุทธคุณังตังเสรัสมิงพระธรรมเมตังตังเสรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอรเยรัสมิงพระพุทธคุณังอรเยรัสมิงพระธรรมเมตังอรเยรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปัจเจมรัสมิงพระพุทธคุณังปัจเจมรัสมิงพระธรรมเมตังปัจเจมรัสมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปายาพระสมิงพระพุทธคุณังปายาพระสมิงพระธรรมเมตังปายาพระสมิงพระสังฆานังทุกโรคปยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียดจันไรวิวันใจเยสัพพทานังสัพพราภั ภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอุดรรัสมิงพระพุทธคุณังอุดรรัสมิงพระธรรมเมตังอุดรรัสมิงพระสังฆานังทุกขโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจาไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอิสารสมิงพระพุทธคุณังเอสารสมิงพระธรรมเมตังเอสารสมิงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจาไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุอากาศรัสมิงพระพุทธคุณังอากาศรัสมิงพระธรรมเมตังอากาศรัสมิงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุปตเวรัสเมงพระพุทธคุณังมัตเวรัสเมงพระธรรมเมตังเวรัสเมงพระสังฆานันตุกโรคพยังวิวันใจเยสัพพทุสัพพโสสัพพโรสัพพภัยสัพพเคราะห์เสนียจันไรวิวันใจเยสัพพะทานันสัพพะราภังภวันตุเม ราคันตุสุราคันตุ